Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้าน กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 นี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
Protect your sectors and hold your ground.
สวัสดีครับทุกคน ตอน นี้ทุกคน
They're going to come hard and fast.
ว่าปืนไหนแบบดีสุดครับแพทนี้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็น AK-12 นะครับไอที่ของแต่งมาใหม่อะแต่เดี๋ยวจะมาลองเล่น M7 ดูนะ ก็เล่นใน iPhone 17 Pro Max เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนไม่มี อ๋อ ยังมาไม่ถึง ไม่โดนอ่ะแตกสองหัวแตกเครื่องบินแตกแล้วเอาเรื่อง
The enemy is attacking objective Alpha.
ตายไหมเฮ้ยมองไม่เห็นเฮ้ย <laughs> ยังโดนด้วยเฮ้ยไม่ทัน ผมโดดรอดอ้ายตกโดนนะเออโดนแต่เปลืองกระสุนมากเลย
Smoke barrage ready.
โอ้ยข้างล่างยิงผมข้างบนก็มาของตรงนู้นเต็มเลยยิงไปดิอ๋อเกือบตัวสักตัวแล้วก่อนอ๋อกระสุนหมด ต้องการกระสุนเพื่อนมีปะ ผมว่ามาเล่นฝั่งนี้ดีกว่านะ โอ้โหโดนจนได้ สวยเพื่อน ช่วงนี้เขาบอกว่าคนเยอะใช่ไหม
Percent of their forces left and
แต่ว่าต้นซีซั่นเนี้ยรีแรง
still strong.
ไง
But we must hold this sector.
ขอเกิดสักคน
Smoke barrage ready.
โอ้โหโดนหลัง กำลังจะยิงไอ้ตัวข้างหน้าเลยไอ้ข้างหลังนี่ก็ แจม เดี๋ยวผม วิ่งแบบว่าทางนั้นไม่ได้ละต้องเปลี่ยนทิศแล้วแหละ แต่เราก็สายตาสั้นด้วยสิมองไม่ค่อยเห็น โอ้ยตรงไหนยิงผมเนี่ยโอ้ย เอ้า มันมาตอนไหนอะ
Smoke screen incoming.
ตายซะ โอ้โหโดนหลังอีกแล้ว เนี่ยผมคิดว่ามันบังแล้วแบบไม่มีใครยิงกันนะยังมีคนยิงหลังอีก แต่ข้างหน้าสะกิดแป๊บเดียวแตกเลย
Smoke barrage ready.
เอาอีกแล้ว โอ้ สวนกลับมาได้ ไอผมก็พุ่งซะเลย หลุมอ่ะ เฮ้ยค้ำไว้เพื่อนค้ำไว้ ค้ำไว้ ไม่ทัน เฮ้ยทันเว้ย โอ้ย โอ้ยโดนหลังตลอดเลย
Much obliged. Time to close this deal!
ขอไม่เถอะ ขอยิงเถอะ
Smoke screen incoming.
ขอยิงเถอะ
Enemy forces are down to half. This sector will be ours.
ขอยิ หน่อยฮะ โอ้ยอยู่ไหนนะ
You are to stay within the battlefield.
โอ้โห ไม่ ทำไมผมมองกลับไป เหมือนมันเป็นศพเลยเมื่อกี้ เลยไม่ได้ยิงมันชุบมันอยู่อะ มันอยู่อีกฝั่งเหรอ
Smoke screen incoming. The enemy has taken objective Alpha.
โอ้โห เกิน หลายมุม หามุมจัดเลย เดี๋ยว ผมต้องไปอยู่มุมไหนดิถึงจะแบบว่าไม่โดนยิงอ่ะ ขอเกิดหน่อยได้ไหมอ่ะ
Smoke screen incoming.
เอ้า มีข้างหลังด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย เกิดมายังไม่ได้ทำอะไรเลยโดนข้างหลังซะละ มันทำยังไงวะถ้ามันเกิดไม่ ได้เนี่ย
Smoke screen incoming.
เอาดิ หาโดยตัวนอน เกิดไกลอ่ะ ขี้เกียจวิ่งแล้วเนี่ย
Smoke screen incoming.
โอ้โหโดนอีกตรงไหนเนี่ย ไอ้ตรงนี้เหรอ
Enemy forces at low capacity.
ตัวเดิมไหม เนี่ยมัน 4ตัวละไอ้ตัวเนี้ย
Carry on.
ตอนผมโผล่ไปมันไม่เห็นมันนะ
Smoke screen incoming.
Now that's what I call prime time!
The light of victory shines upon the fire.
เอา
Fight!
โดน
High threat enemy marked. Neutralize the threat.
เล่นจอไม่ไป กระตกกระตก อากาศร้อนอากาศร้อน
Stop them from taking this sector at all costs.
ถอยมาเพื่อน โอ้ยโอ้ย
They've lost more than half of their troops.
หน่วง
Maintain defensive lines.
แตก
The enemy has taken objective Bravo 1.
เฮ้ยไอ้โล
Smoke screen incoming.
อะไรทำอะไรกัน3คน ใช้รถถังมาเลยอ่ะ เกินไปเปล่า เอารถถังมาขนาดนั้น ยิงได้น้อยมากเลยผม
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
Time for the gavel!
High threat enemy eliminated. Push forward. Smoke screen incoming.
หมดยัง ว้า ซ้ายยิง
Artillery barrage.
Strategic beacon deployed.
เจ็บเจ็บ
Be advised, our forces have secured objective Bravo 2.
ลุย
The auction has begun!
Smoke barrage.
แตก โอ้โห มันยังมีอีกเหรอ เฮ้ยชมนี่หนุ่ม
Thank you!
เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมันเอาพวกเรือไหนเนี่ย
Smoke screen incoming.
รวยเกิน เจ็บไป
Time for the gavel!
มาดิ มา
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
ตาย อุ๊ย มันมาแล้ว
Smoke screen incoming. Allied forces have taken objective Bravo 2.
Clear the area!
Smoke barrage ready.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
อะไร
Smoke screen incoming. Allied forces are attacking objective Bravo 1.
มานี่เลย
The enemy is on their last leg. Our victory is close.
Here's your tip!
Smoke screen incoming.
โอ้ยติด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  ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ แข่งไว้ไอ้นม งงหมดแล้ว โอ้ย เสียละ บอกกันสุดแล้ว
Strategic beacon ready to deploy.
Smoke screen incoming.
อ้ายเกือบแตก แตกซะ
Artillery barrage ready.
เฮ้ย
Smoke barrage ready.
We've repelled the enemy's offense and secured the sector.
โอ้โหเรียบร้อย
Operation accomplished.
นะ แต่ รู้สึกว่ามันก็ยังแบบติดติดขัดขัดหรือมันต้องเปลี่ยนของแต่งวะทุกคน ทุกคนว่าไง ก็ปืนไหนคิดว่าแผ่นนี้ปืนไหน ดีสุดก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูนะ ยังไงหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม